สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฝันคนกรุงเป็นจริงราชกิจจานุเบกษาตั้งบอร์ดนโยบายตั๋วร่วมประหยัดการเดินทางระบบขนส่งมวลชนเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมพ.ศ. 2563 ในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 137 ตอนพิเศษ 277 วันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามระเบียบฉบับดังกล่าวและให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปโดยที่ในปัจจุบันหน่วยงานของรัฐผู้ให้บริการขนส่งผู้โดยสารโดยระบบขนส่งสาธารณะมีหน่วยงานที่ดำเนินการหลายหน่วยงานซึ่งแต่ละหน่วยงานมีการบริหารจัดการในการจัดเก็บค่าธรรมเนียมค่าบริการหรือค่าโดยสารแยกจากกันทำให้ประชาชนผู้ใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะโดยเฉพาะผู้ซึ่งต้องเดินทางเชื่อมต่อกันในหลายระบบขนส่งไม่ได้รับความสะดวกในการชำระค่าธรรมเนียมค่าบริการหรือค่าโดยสารสมควรกำหนดให้มีการบูรณาการการบริหารจัดการในการจัดเก็บค่าธรรมเนียมค่าบริการหรือค่าโดยสารของระบบขนส่งสาธารณะที่ดำเนินการโดยหน่วยงานของรัฐให้เป็นระบบตั๋วร่วมเพื่อให้การบริการขนส่งสาธารณะของหน่วยงานของรัฐมีความสะดวกและรวดเร็วรวมถึงมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นระเบียบกำหนดให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการนโยบายระบบตั๋วร่วมเรียกโดยย่อว่าคนต.ประกอบด้วยวงเล็บ1รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานกรรมการวงเล็บ2กรรมการโดยตำแหน่งได้แก่ปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงคมนาคมปลัดกระทรวงมหาดไทยเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติผู้อำนวยการสำนักงบประมาณอธิบดีกรมการขนส่งทางบกอธิบดีกรมการขนส่งทางรางอธิบดีกรมเจ้าท่าเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยวงเล็บ3กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งจากผู้มีความรู้ความสามารถหรือประกอบด้านการเงินด้านการตลาดด้านกฎหมายด้านเศรษฐกิจด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านวิศวกรรมศาสตร์หรือด้านอื่นที่เกี่ยวข้องหรือเป็นประโยชน์ต่อระบบตั๋วร่วมจำนวนไม่เกิน4คนให้ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรเป็นกรรมการและเลขานุการและให้ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งการจราจรแต่งตั้งข้าราชการของสำนักงานจำนวน2คนเป็นผู้ช่วยเลขานุการกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ4ปีขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ